โดนลบช่อง YouTube เพราะลืมตั้งค่านี้ เมื่อเช้ามีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาคุยกับผมในไลน์แล้วก็บอกว่าช่องเนี่ยโดนแจ้งลบ เพราะว่าเขาไปใช้ เอ ไอ ตัวที่ชื่อว่า วี โอ สาม นะในการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของกระแสตอนนี้ก็คือเรื่องของพระนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาลืมตั้งค่านี้นะครับ พี่น้องตอนอัปโหลดนะ พี่น้องห้ามลืมเด็ดขาดนะ เขาจะให้เลือกว่าเนื้อหาอันนี้เนี่ยมีการดัดแปลงหรือเปล่า พี่น้องเนี่ยถ้าสมมุติว่าทำเกี่ยวกับ เอ ไอ โดยเฉพาะเกี่ยวกับบุคคลหรือเรื่องราวที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ พี่น้องต้องตอบว่าใช่นะ
Nope.
พี่ท่านนี้เนี่ยทำไป แปดสิบ กว่าคลิปได้นะ เรียกได้ว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แต่ลืมตั้งค่านี้ สรุปก็คือช่องโดนปิด เงินที่ได้เกือบร้อยดอลลาร์ก็ปลิวไปหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องลองไปเช็คดูดีๆนะครับนะท่านไหนที่ใช้ เอ ไอ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับคน เป็นการ์ตงการ์ตูนธรรมดาแบบนี้เนี่ยผมว่าไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าจะเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับข่าวคราวกระแส เพราะว่าพี่น้องอยากจะเกาะกระแสเนี่ยก็ไปตั้งค่าด่วนในแอป YouTube Studio ได้เลยนะครับ อ้าวท่านไหนที่คิดว่าเราเนี่ยผ่านฉลุยแน่นอนไม่มีปัญหาพิมพ์ลงมือเฮ็ดได้เลยครับ